ปัจจุบันต้องบอกว่า เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราเยอะมากๆนะคุณผู้ชม อย่างดิฉันเวลาจะโพสต์รูปลงโซเชียลออนไลน์ก็จะต้องแบบพึ่ง เอ ไอ แต่งรูปให้สวยๆค่ะ วันนี้เลยมีตัวอย่างของการทำ เอ ไอ ที่ต้องบอกว่าเป็นการทำ เอ ไอ ที่มีประโยชน์นะคะ เพราะเขาเอาเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนี่ยมาให้ เอ ไอ ช่วยทำเป็นเรื่องราวกลายเป็นตำรามีชีวิต อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร และก็แบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นด้วยค่ะ
ตำนานศาลหลักเมืองกำแพงเพชรที่มีอายุเก่าแก่นานกว่า เจ็ดร้อย ปี มีความเชื่อกันว่า พระเจ้าวรมันหรือเมเป็นผู้ก่อสร้างขึ้นตามพิธีกรรมโบราณ โดยก่อสร้างด้วยศิลาแลงรูปกลม ยาวประมาณ สอง เมตร
นี่เป็นอีกหนึ่งมิติแห่งการเรียนรู้คุณผู้ชมเรียกว่ามิติใหม่จริงๆนะเพราะว่าเขานำเรื่องราวประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมาถ่ายทอดด้วยการใช้เอ
ฝังโผล่จากพื้นขึ้นมาประมาณ หนึ่งเมตร และมีรูปเศียรเทพารักษ์อยู่บนยอดศิลาแลง บ่งบอกสื่อสารอย่างมีนัยยะที่สำคัญ
ไอ ค่ะ กลายเป็นตำรามีชีวิต
ด้วยเหตุ เมืองกำแพงเพชรเป็นเมืองหน้าด่าน
ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นสะพานเชื่อมช่องว่างระหว่างวัยทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจประวัติศาสตร์มากขึ้นค่ะ
มีปราการที่มั่นคง
โดยทางสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกำแพงเพชรหรือก หรือสกรกำแพงเพชรได้ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรเพื่อให้เด็กสามารถสร้างเรื่องราวประวัติศาสตร์และเรื่องราวอื่นๆผ่าน เอ ไอ ได้ค่ะ ซึ่งการทำตำราประวัติศาสตร์จาก เอ ไอ ที่นี่จะเริ่มจากการลงลึกจากจดหมายเหตุตำนานคำบอกเล่าของปราชญ์ชาวบ้าน เริ่มจากข้อมูลในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ทั้งเรื่องของท้าวแสนปม เจ้าพ่อถ้ำกระต่ายทอง ศาลหลักเมืองหรือตำนานเกี่ยวกับพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัยที่มีความเกี่ยวข้องกับกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้น่ะเริ่มเลือนหายไปแล้วคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มีการจัดการเรียนรู้อบรมให้กับครูบุคลากร นักศึกษาทั้งในจังหวัดกำแพงเพชรและต่างจังหวัดค่ะ ส่วนทางด้านสกรอำเภอพรานกระต่ายคุณผู้ชมได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้จัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนของอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งก็มีทั้งอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในยุคดิจิทัลในรูปแบบต่างๆให้กับผู้เรียนค่ะ และก็ประชาชนทั่วไปด้วย สามารถเรียนรู้และขอคำปรึกษาได้ที่พี่วีรชิตลุกขชาติเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลศูนย์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ในส่วนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรานกระต่ายนะครับ ก็มีห้องที่สามารถใช้เป็นเรื่องของสื่อดิจิตอลนะครับ ชุมชน ซึ่งเราเปิดให้บริการนะครับ ตรงนี้ เด็กๆนักเรียนหรือนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการแล้วก็ใช้สื่อออนไลน์โซเชียลได้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เป็นรูปแบบสมัยใหม่ หรือจะเป็นเรื่องของการไลฟ์สดขายของ หรือจะติดขัดเรื่องแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สามารถมารับคำปรึกษาหรือแก้ไขปัญหาได้
ส่วนขั้นตอนการสร้างคลิป เอ ไอ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ตำนานเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเองค่ะ ครูก็จะทำสคริปต์การเขียนพร้อมเพื่อสร้างภาพให้เหมาะ และก็พาเรียนรู้เรื่องของแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้ง่าย เปิดใช้บริการฟรีค่ะนำภาพนิ่งไปทำภาพเคลื่อนไหวให้ตรงกับอิริยาบถที่เขียนตามสคริปต์ค่ะ แล้วก็นำโปรแกรมเนี่ยมาสร้างเสียงด้วย เอ ไอ ให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่อง จากนั้นนำภาพและเสียงมาเข้าโปรแกรมตัดต่อสร้างเรื่องให้ตรงกับสคริปต์ค่ะ หัวใจของการสอนทำคลิป เอ ไอ ของที่นี่ไม่ได้แค่สอนให้รู้จักอดีตนะคุณผู้ชม แต่เขาจะใช้เครื่องมืออนาคตเพื่อรักษาอดีตไว้ค่ะ เพื่อให้ตำนานที่ทรงคุณค่าของไทยไม่จบลงแค่ในตำรา แต่จะคงอยู่ต่อไปในรูปแบบดิจิทัลที่เข้าถึงง่ายค่ะ
ได้จัดทำศาลหลักเมืองจำลองใหม่ขึ้นมา โดยทำจากไม้สักทอง ความสูงจากพื้นเสาสองเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตร
ต้องบอกว่าทางสกรกำแพงเพชรเนี่ยเขาก็ส่งคลิป เอ ไอ เข้าประกวดคุณผู้ชมนะคะ ปีที่ผ่านมาเป็นคลิปเพลงบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศค่ะ